เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเรื่องของการใช้เครื่องมือ ไอบิสเพนท์ นะคะ ตัวนี้นะ พอหนูกดเข้ามาที่ ไอบิสเพนท์ นะคะ อันนี้ครูใช้ในโปรแกรมของ iPad นะคะ ทีนี้ iPad กับตัวมือถือจะใช้เหมือนกันเลย ทีนี้ให้นักเรียนมาที่ Gallery นะคะ ครูจะส่งรูปไปให้หนูแล้วนะคะใน ไลน์ เวลาหนูโหลดรูปให้หนูโหลดรูปใน ไลน์ ลงเข้าไปใน Gallery ของเราก่อนนะคะ หลังจากนั้นมาที่เครื่องหมายบวกตัวนี้นะคะ แล้วก็มากดที่การนำเข้า ในแกลเลอรี่ของเราจะมีรูปที่คุณครูส่งไปให้ หนูเลือกมาตัวใดตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็กดจิ้มเข้าไป ภาพมันจะมาที่หน้าของโปรแกรมเลยนะคะ แบบนี้ แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนกดคำว่าลบพื้นหลังนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ แล้วก็กดถูกนะคะ มันก็จะได้ภาพสำหรับการใช้งานมาหนึ่งอันนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนใช้โปรแกรมตัวนี้นะคะ ใช้แค่สามตัวนะคะ ก็จะมีหนึ่งเลยคทาวิเศษนะคะคทาวิเศษตัวนี้นะคะ คือกระทาอะไรคทาวิเศษคือการใช้ประภาพในการใช้สอนวันนี้ครูใช้เป็นภาพที่ทำสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็จะไม่ต้องอซับซ้อน จะต้องไม่มีขั้นตอนที่วุ่นวายมากมายนะคะ ทีนี้พอหนูได้คทาวิเศษเสร็จปุ๊บ หนูก็มากด เห็นไหมคะ มันจะขึ้นรอยประขึ้นมา เห็นไหมคะ ขึ้นรอยประขึ้นมา นั่นหมายถึงตำแหน่งที่หนูจะลงสีนะคะ อันนี้คือรอยประ ครูจะใช้สีอยู่แค่ตรงรอยประแค่นี้ ครูก็จะกดอยู่แค่นี้ หลังจากนั้นนะคะ หนูก็ย่อลงมานิดนึง แล้วก็กระเถิบมาที่คำว่าแปรงและสี แปรงและสีหมายถึงอะไร หมายถึงขนาดของพู่กันหรือดินสอชนิดต่างๆที่หนูจะใช้งานนะคะ มันจะมีให้เราเลือกเยอะมากนะคะ โปรแกรม ซึ่งถ้ามันเป็นตัวสีส้มแบบนี้ หนูจะกดเข้าไป มันจะมีวิดีโอให้เราเข้าไปดูนะคะ แล้วเราถึงจะใช้เครื่องมือตัวนี้ได้นะคะ ดูหนึ่งครั้งมันจะสามารถใช้เครื่องมือทั้งหมดได้เลยนะคะ ทีนี้ล็อตนี้ครูขอให้ใช้คำว่า airbrush ตัวนี้นะคะ ปกติขนาดปกติพอ พอหนูกดเข้าไปในตรงนี้เสร็จปุ๊บหนูเลือกเสร็จเรียบร้อย ให้หนูมาเลือกที่สี สีของ airbrush หนูจะใช้ลงสีเป็นสีอะไร หนูก็เลือกมา ในตอนนี้ครูขออนุญาตใช้เป็นโทนสีเทานะคะ ทีนี้ถ้าตรงนี้มันไม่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 เขาเรียกอะไรสีไม่พอ หรือสีที่หนูอยากได้มันไม่ได้อยู่ในนี้ ให้หนูสามารถคลิกเลือกตรงนี้เพิ่มเติมได้ ตัวนี้มันสามารถกระเถิบขึ้นบนลงล่าง เพื่อเราจะได้สีที่เราต้องการได้นะคะ ทีนี้ครูขออนุญาตใช้ในเมนูสองสีของครูที่มีอยู่แล้ว นั่นก็คือสีเทานะคะ พอกดเสร็จปุ๊บครูกดออกมาข้างหน้า มันจะมีตรงนี้ขึ้นมา โปรแกรมใน iPad แล้วก็มือถือจะเหมือนกันนะคะ จะคล้ายกันเลย เพียงแค่ว่ามันจะสลับอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่หน้าอยู่หลังแค่นั้นเอง ตรงนี้จะเป็นไซส์ของพู่กันนะคะ เห็นไหมพอเราเลือกมาเสร็จปุ๊บไอตัว airbrush เมื่อกี้นะคะ มันจะมีไซส์ เราสามารถทำให้เล็กหรือใหญ่ก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าใครอยากให้มันลงเสร็จเร็วขึ้นก็สามารถลงใหญ่ๆก็ได้ ทีนี้อันตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นค่าน้ำหนักของสีที่เราเลือกมาเมื่อกี้ค่ะ ว่าจะเป็นเทาอ่อนแบบนี้ นี่คืออ่อน เห็นไหมคะ เทาอ่อน เทาเข้ม เห็นไหมคะ มันจะสามารถเลือกขนาดของ น้ำหนักสีได้นะคะ ที่ในที่นี้ครูขออนุญาตใช้เป็นสีเทาอ่อนนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นหนูก็มาลงที่ตัวรูป ข้อสังเกตนะคะ หนูดูนะ เวลาครูระบายสี ครูระบายเลอะแค่ไหนก็ได้ เห็นไหมคะ ครูระบายเลอะแค่ไหนก็ได้ แต่สีของครูมันจะจำกัดด้วยการอยู่ในกรอบของ ตัว แนวประ เห็นไหมคะ ครูระบายเลอะแค่ไหนก็แล้วแต่มันก็ไม่ได้เลอะไปข้างนอก เห็นไหมคะ มันจะตัดออกเองอัตโนมัติ มันจะง่ายขึ้น หลังจากนั้นถ้าหนูจะลงให้มันเป็นแรงเงา ก็มาเพิ่มปรับขนาดสีตรงนี้ค่ะ ให้มันเข้มขึ้นหรือเบาลงนะคะ พอครูเลือกสีเข้มขึ้นเห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้ ลงทับได้ แต่ว่ามันก็ยังเหมือนเดิมค่ะ คือมันจะไม่ลง จากตำแหน่งของแนวประของเราเลย เห็นไหม เนี่ย แต่สีมันก็จะขึ้นเป็นเฉดของการแรงเงาให้เรานะคะ แค่นี้เลย พอเราระบายเสร็จแล้วสีถูกใจแล้วก็มาที่ ตัวเอาตำแหน่งของ รอยประออกก็คือตัวนี้ กดปุ๊บมันจะขึ้นมา หนูก็กดปุ๊บ ตัวรอยประก็หายไปแล้ว เห็นไหมคะ พอหายเสร็จปุ๊บ อ่ะ ตำแหน่งต่อมาหนูจะทำลงสีใหม่ หนูก็มาเหมือนเดิมค่ะ หรือเราจะไม่ใช้คาถาพิเศษใช้พู่กันระบายเลยก็ได้นะ ถ้าใครจะถนัดนะคะ แต่ทีนี้ครูครูแนะนำว่าให้ใช้เป็นคาถาพิเศษเพราะอะไร มันจะทำให้เราระบายง่ายขึ้นนะคะ ไม่เสียเวลา อันนี้ครูจะลงที่ตัวเสื้อนะคะ พอครูจะลงตัวเสื้อ ครูอยากลงสีต่อมาเข้มแค่ไหนครูก็ตรงแนวไหนครูก็ใช้เป็นรอยประขึ้นมา ตามตำแหน่งของเรา พอได้เสร็จปุ๊บก็มาเหมือนเดิมค่ะ มาที่ตรงนี้ แล้วก็มาเลือกสี อยู่ที่ว่าเรานะคะจะเลือกเป็นสีอะไร อันนี้ครูไม่ได้ฟิกนะ แต่ขอให้อยู่ในโทนสีเดียวกัน แล้วสามารถใช้ในโอกาสเดียวกันที่เราจะไปงานได้นะคะ ในที่นี้ครูขอไปงานแบบเขาเรียกอะไร งานขาวดำนะคะ ครูก็จะลงไม่ได้แบบดำมากดำจ๋า แต่ลงยังอยู่ในโทนนะคะ ครูก็จะเลือกลงสีของครูไป แบบนี้ เห็นไหมคะ นี่แค่นี้เลย มันก็ยังไปแบบงานขาวดำ ได้นะคะ อยากให้สีมันเข้มขึ้นเราก็ ไล่สีของมันได้นะคะ พอเสร็จปุ๊บ อ่ะ สีถูกใจละ อยากตรงนี้โอเคละ เราก็มาเหมือนเดิมค่ะ มาที่ตำแหน่งของการประตัวนี้เพื่อเอาเส้นประออก เห็นไหมคะ สีและตัวประก็หายไป เสร็จปุ๊บจะเพิ่มสีเข้าไปอีก ตรงไหน คือเราง่ายๆเลยค่ะ ต้องการให้จะลงสีหรือความเข้มอยู่ตรงไหน หรืออะไรยังไงออกแบบชุดอยู่ตรงไหน หนูก็ไปใช้ตัว รอยประลงไปตรงนั้นเลยค่ะ แล้วหนูก็มาลง สี ทำแบบนี้ค่ะ ซ้ำๆจน จนเราลงเสร็จอะ เออ ง่ายๆเลย ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกอะไร การลงสีที่ง่ายและรวดเร็วสำหรับเหมาะสำหรับการใช้เวลาที่มันน้อยๆนะคะ พอเราได้สีเสร็จปุ๊บเราก็ มาเลือกสีที่เราแบบอยากได้ เราก็แต่ง เหมาะสำหรับการออกแบบ ง่ายๆใช้เวลาสั้นๆนะคะ มันก็จะมาละเห็นไหม ตรงไหนไม่ใช้หนูสามารถกดแบ็กย้อนกลับมาใหม่ แล้วก็ไปดูสีใหม่นะคะ ตรงตำแหน่งที่เราจะใช้ใหม่ได้นะ แล้วก็ไปจิ้มให้มันถูก ถ้าใครไม่มีปากกา มือน้อยๆเราเนี่ยก็ใช้ได้นะ เพราะว่าเราสามารถ เนี่ยเห็นไหมคะ แค่เราจิ้ม ให้มันถูกตำแหน่งที่เราแบบ อยากได้ มันก็จะขึ้นมาแล้ว นะคะ ทีนี้ครูจะขอลง ตัวนี้มันเส้นเล็กขอลงเป็นอันปากกานะ แล้วหนูก็ลงสี เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะได้ เห็นไหม มันไม่ได้ยากเลย แค่แบบ แต่ต้องใช้เวลาการเรียนรู้เรื่องของ ตำแหน่งสีนิดนึงนะคะ ตรงไหนไม่ใช้เราก็เอาออก แบ็กกลับ มันก็จะได้เป็นโทนสีที่เดิม ไม่ใช้ก็ลบออก ถ้าไม่ลบออกก็แบ็กแค่นั้นเลยลูก ทฤษฎีง่ายๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ครูก็จะได้ชุดไปงานขาวดำ เห็นไหมคะ เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ หนูอยากได้ครูขา หนูอยากลงสีผิวด้วยได้ไหม ก็ลงได้ ก็ไปที่กระทาเหมือนเดิม แต่วิธีการที่ทำให้เราเสร็จงานเร็วที่สุดก็คือใช้ตัวกระทาวิเศษมาช่วยลดระยะเวลานะคะ แล้วก็กด ปุ๊บ แล้วก็เลือกสี แนะนำสีผิวให้เป็นแบบโทนสีสว่างนิดนึงนะ อมเหลือง อมเทา ก็ได้นะ หรือจะลงขาวเลยก็ได้ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ได้ละเรียบร้อย เหมือนเดิม มาที่ตัวปะ เห็นนะคะ เราได้ละ ชุดออกงานขาวดำ อันนี้คือวิธีการทำโปรแกรมที่ง่ายๆนะคะ ที่จะแบบสามารถลงสีแล้วก็ทำให้เราลงงานได้ง่ายขึ้น พอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถ เก็บ เซฟเก็บตรงนี้ก่อนนะ มาที่ลูกศรแล้วกดคำว่าบันทึกภาพ แล้วกดโอเค ตัวนี้มันจะไปที่ ด้านหน้านะคะ ก็คือ แกลเลอรี่เราเห็นไหมคะ มันจะมาอยู่ที่ข้างหน้าแกลเลอรี่เราแล้ว ซึ่งมันจะเป็นการเซฟ พอเราเซฟเสร็จปุ๊บ เราสามารถจะเอาตัวนี้ค่ะ มา Copy เพิ่มอีกอันนึงก็ได้นะคะ มาที่คำว่าคัดลอก มันจะเพิ่มเห็นไหม มันจะเพิ่ม ดูง่ายๆนะคะ เห็นไหม มันจะเพิ่มมาอีก อีกอันนึงละ แค่ใช้คำว่าคัดลอกนะคะ มันก็จะขึ้นมาเองอัตโนมัติ ทีนี้พอเราจะใช้มันก็จะง่ายขึ้น เราก็แค่กดเลือกมาแล้วก็กดคำว่าแก้ไข เราก็สามารถเอาไฟล์เดิมเราเนี่ยค่ะมาแก้ไขเพิ่มเติมได้ แล้วเราก็เซฟทับใหม่ได้ มันก็จะได้เพิ่มมาอีกภาพหนึ่ง นะคะ อันนี้คือเสร็จแล้ว ทีนี้ บางคนอาจจะมีคำถามว่าครูถ้าเราจะใช้เป็น advance ขึ้นนะคะ เราก็สามารถกดยางลบ อันนี้คือพอเรา fix แล้วอะค่ะ เห็นไหม พอเรา fix เสร็จปุ๊บ เรากดโดนยางลบ มันก็จะไปหมดเลย แต่ถ้าหนูไม่ไม่ได้ใช้กระทา มันก็จะไปหมดเลย แต่ถ้าหนูจะใช้กระทา อย่างเงี้ย กดกระทาก่อนนะ เดี๋ยวครูจะกดให้ดู สมมุติ ตำแหน่งง่ายๆ ขอขยายให้เห็นก่อนนะ หนูจะลบสีตรงนี้ เห็นไหมคะ กด ครูกดแล้วนะ รอบละ ครูจะใช้ยางลบ ใช้ยางลบนะคะ ได้กระทาละ ครูก็จะลบปึ๊บ เห็นไหม ลบทั้งหมดนะ แต่มันจะลบแค่ตรงรอยปะให้เราแค่นั้นเลย เห็นไหมคะ ใช้ได้เหมือนกันสำหรับการลงสีหรือการลบ แค่เราใช้กระทามาคลุมไว้ตำแหน่งที่เราต้องการลบ มันก็จะลบแค่ส่วนตรงนั้นที่มันไม่เกินตัวกระทานะคะ มันก็จะกลับมาได้ อันนี้คือเรียบร้อย นะคะ อันนี้คือวิธีการ ทีนี้ครูขา หนูจะลงสีแบบที่แบบไม่ต้องใช้กรอบได้ไหมอ่ะดู วิธีการนะคะ เดี๋ยวขอครูไปดูเลือกสีเลือกรูปก่อนนะ อ่ะ เราจะลงให้ดูใหม่นะ เราเลือกมาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ตัวกระทา ถ้านักเรียนไม่ใช้ใช้อ่าตัวกระทา นะคะ ไม่ใช้ตัวกระทานะ หนูก็มาเลยแล้วก็มาเลือกที่บัตรเหมือนเดิม อันนี้คุณแนะนำให้ใช้เป็นตัวบัตรนะคะ เพราะแอร์บัตรนะ ตัวตัวนี้จะใช้ง่ายสุด เสร็จแล้วหนูก็มาเลือกสี สมมติอ่ะครูลงสีที่มันชัดขึ้นหน่อย สีฟ้าแล้วกันเนาะ ให้เราเห็นเนาะ ทีนี้ เราจะลงสีเอง เราก็มาเลือก ขนาดอยู่ที่ว่าเราจะถนัด แบบไหนนะ นี่ครูไม่ได้ฟิกนะ เห็นไหมคะ เวลาเราลง เห็นไหม น้ำหนักของสีหรือต่างๆ คือตัวนี้ถ้าเราลงมือในการวาดเอง ถามว่าได้ไหมได้ แต่ว่ามันจะคุมเรื่องของกรอบการออกข้างนอกอะค่ะ ยากขึ้น แต่ถามว่าถ้าครูขาแล้วหนูจะลงทั้งดินสอสีที่หนูลงคิ้วเอง แต่ว่าหนูจะใช้วิธีการเอาบัตรมาช่วยป้องกันไม่ให้สีเลอะข้างนอกได้ไหม ได้ ก็เหมือนเดิมค่ะ มาที่ตัวกระทา ตัวกระทานะคะ แล้วก็มาที่ติ๊ก เห็นไหม ให้มันขึ้นเป็นรอยปะเสร็จแล้วหนูก็มาใช้ตัวแปรงของหนูแล้วหนูก็ระบาย เห็นไหมคะ สีมันก็จะไม่ออก ข้างนอกกรอบที่หนู อยากให้มันอยู่ พอหนูอยากได้สีที่มันเข้มขึ้น สีนี้มันเข้มขึ้น เห็นไหมคะ หนูลงสีนี้ไปแล้วนะ แต่พอหนูอยากสีที่มันเข้มขึ้น เห็นไหมคะ มันก็จะได้สีที่หนูอยากได้ เห็นปะ พอทีนี้หนูบอกว่าครูขา แล้วหนูอยากสีให้สีมันเนียน เขาเรียกอะไร การไหลไหลของสีมันเนียนขึ้น ได้ไหม ได้ อันนี้ อันนี้เครื่องมือเพิ่มเติมนะ หนูมาที่ตรงนี้ เห็นปะ ตัวรูปมืออะค่ะ แล้วหนูก็มา ฟิกมัน ปึ๊บนะคะ หนูจะเห็นว่าสีมันเนียนขึ้น เห็นไหมคะ สีเกลี่ยสองอันเนี้ย มันจะเกลี่ยกันเอง เห็นไหมคะ มันจะเกลี่ยกันเอง สีมันจะเนียนขึ้นกว่าตัวเมื่อกี้ เห็นไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครู back ให้ดูนะ เดี๋ยวครู back ให้ดู นี่ครูกดเครื่องหมาย back นะ อันนี้คือสีที่ครูใช้เครื่องหมายเครื่องมือนะ ตัวเมื่อกี้นะที่เป็นมือ แต่ถ้ากลับไปเมื่อกี้ เห็นปะคะ ข้อแตกต่างตอนที่ครูลงเมื่อกี้แล้วลงไม่ไม่ได้อะค่ะ เห็นไหม สีมันจะไม่เชื่อมโยงกัน แต่เมื่อใดที่ครูหันไปใช้เครื่องมือตัวที่เป็นมือเมื่อกี้นะคะ มันก็จะมาให้ เห็นไหม สีมันจะเนียนขึ้น เนี่ยค่ะ พอเสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็มาที่ ตรงนี้ อ่า โอเค คลิปนี้จะเป็นแบบสอนเสริมไปแค่ตัวนี้ก่อนนะคะ ทีนี้พอเราเสร็จทุกอย่างรูปที่หนูทำตามที่คุณครูบอกเรียบร้อยแล้ว ลงสีเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ค่ะ ลงสีเรียบร้อยแล้วนะ หนูให้พอหนูได้รูปได้ฟิกเรียบร้อยแล้ว หนูกด เซฟที่ตรงนี้เห็นนะคะ บันทึกรูป รูปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ รูปตัวนี้จะไปอยู่ที่หน้าแกลเลอรี่ ตัวนี้เราก็สามารถทำต่อได้ งานที่จะต้องส่งก็คือต้องใช้ตัวคำว่าอักขระตัวนี้ เพิ่มมาแล้วกดนะคะ มันจะขึ้นคำว่าข้อความเห็นไหม หนูก็ใส่ข้อความ ที่อธิบายถึงลักษณะของการใช้งานของชุดนี้แล้วก็สีลักษณะผ้ามาในตัวนี้นะคะ มาตรงนี้ เข้ามาเสร็จปุ๊บ หนูก็กดเหมือนเดิมค่ะ พอเรียบร้อยลงข้อมูลลงอะไรเรียบร้อยปุ๊บ หนูก็เซฟ แล้วก็ ส่งภาพเนี้ย มา ในไลน์กลุ่ม โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกัน อีกทีก็จะเป็นคลิปหน้า เดี๋ยวครูจะมาอธิบายถึงลักษณะของเครื่องมือทุกๆตัวในตัวนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าคาบนี้ขอแค่สามตัวนี้ก่อนนะ ทำไม่ได้ยังไงก็ ตึงๆมาหาคุณครูได้ สวัสดีค่ะ